สวัสดีค่ะ งานเลิกแล้ว เข้าป่าหาเห็ดกันค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้หญิงบีสวีเดนด้วยนะคะ หลังเลิกงานแล้วเราก็ออกไปเดินเที่ยวในป่ากันนะคะ ก็ได้เจอเห็ดนะคะ ก็เป็นเห็ดเหลืองที่เขานิยมกันนะคะ เดี๋ยวเอาภาพให้เพื่อนดูนะคะ
เก็บเห็ดมันปูจ้ะ เจ้าป่าให้จ้ะ สองสามดอก อันนี้ก็ใช่อะจ้ะ เก็บซะเลย เนี่ยจ้ะ งดงามอลังการเจ้าปู่ <laughs> เจ้าป่าให้ รอด้วย รอด้วย ป่าก็เจออีกนะจ๊ะ เจอเรื่อยๆจ้ะ เข้าป่าหาเห็ดเจ้าป่าเมตตา อันนี้ก็ใช่จ้ะ